สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ซึ่งพวกเราจะขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง ยู เอฟ โอ แปดแปด ผู้สนับสนุนที่ทำให้พวกเราสามารถทำคลิปนี้ออกมาได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท สาม จี โอ ดี หรือสามารถคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คู่แรกเป็นซามพ์โดเรียพบกับซาซูโอโล เกมนี้ขอแนะนำทางทีมเยือนครับ แม้พวกเขาจะฟอร์มหลุดในช่วงหลัง แต่โดยรวมก็ยังเหนือกว่าทางลาซามอยู่ดีครับ ซึ่งเจ้าบ้านเองช่วงหลังก็เริ่มโกยแต้มขึ้นมาอยู่กลางตารางได้ ก็ยอมรับกันตรงๆครับ ว่าเจอกับทีมที่ไม่แข็งนัก ปัจจุบันก็เล่นด้วยบอลโต้กลับมาโดยตลอด แต่ทีมเยือนเองก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก พักหลังพวกเขาอาจจะเจอโปรแกรมสุดโหดทำให้ผลงานดู drop ลงไปครับ แท็กติกของทีมอาจจะช่วยให้ครองบอลดี แต่ก็โดนคู่แข่งล่อเป้านับครั้งไม่ถ้วน แต่ที่แนะนำทีมเยือนก็เพราะว่าคุณภาพโดยรวมนั่นแหละครับ อีกทั้งราคายังเปิดมาที่เสมอ เรียกได้ว่าล่อเมาแบบสุดๆครับ ดังนั้นเกมนี้จึงขอแนะนำทางซาซูโอโลด้วยความมั่นใจในระดับ สอง ดาวครับผม คู่ที่สอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับสตาร์บูเกมนี้เชียร์ฝั่งเจ้าบ้านครับ โดยทางเจ้าสัวพันล้านปีนี้เจอปัญหาตัวหลักหมดสัญญากับทีมไม่พอ ตัวหลักที่เหลือก็ผลัดกันเจ็บอยู่ตลอด จน ห้า เกมหลังสุดในลีกเพิ่งชนะได้แค่ สอง เกมเท่านั้นครับ และเกมล่าสุดตัดสินใจพักเอ็มบัปเป้ไว้ที่ข้างสนาม แล้วส่งลงช่วงท้ายเกม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนักครับ เนื่องจากเวลานั้นเหลือน้อยเกินไป เชื่อว่าเกมนี้น่าจะจัดเต็มส่งชุดที่ดีที่สุด รีบกลับมาโกยแต้มแน่ๆ ดีที่คู่แข่งในเกมนี้อย่างสตาร์บูกพร้อมโดนคู่แข่งสอยประตูตลอดเวลาครับ เปรียบเกมรับก็เหมือนดังระเบิดเวลา ส่วนเกมรุก แม้จะไม่ใช่ทีมที่เน้นเกมบุกอะไร แต่กลับทำประตูได้เยอะ มองแล้วเกมนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะหวานเจี๊ยบครับ และจากราคาที่ออกมาพวกเขาต้องการชนะ สอง ประตูเป็นอย่างน้อย ดูแล้วไม่น่าเกินมือพวกเขาเลยครับ คู่นี้พวกเราขอให้ความมั่นใจในระดับ สาม ดาวไปเลยครับผม คู่สุดท้ายเรอัลเบติสพบกับกาดิส เกมนี้แนะนำฝั่งเจ้าบ้านเช่นกันครับ แม้อันดับในตารางคะแนนทางเจ้าบ้านจะตามหลังน้องใหม่อยู่ สอง แต้ม แต่เอาจริงๆจากประสบการณ์ของตัวผู้เล่น พวกเขานั้นดูดีกว่าครับ สไตล์ของทางเบติสหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว คือบุกชิบหายว่ายป่วง แบบที่ช่างแม่งกับเกมรับ จนปัจจุบันพวกเขาเสียประตูมากที่สุดในลีกเข้าไปแล้วครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนี่เรียกได้ว่าชอบเลยครับ พวกบอลขึงเกมบุกเข้าใส่ ทั้งมาดริดและบาซ่าก็โดนน้องใหม่ทีมนี้เก็บมาเรียบ ดูๆแล้วฝั่งทีมเยือนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็จริงครับ แต่พักหลังๆกำแพงของทางน้องใหม่เริ่มจะพังทลายลงแล้ว และด้วยราคาที่เปิดมาเบติสต่อครึ่งควบลูก เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับ แต่ยอมรับว่าค่อนข้างเสี่ยง ดังนั้นความมั่นใจในเกมนี้ขอให้แค่หนึ่งดาวเท่านั้นครับผม จบลงแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย พวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ